โอ้ มดค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะโอ้มีทั้งมดดำมดแดงเลยค่ะ โอ้กัดก็เจ็บนะคะเนี่ย โอ้มดเต็มเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ โหทางดินก็เพียบเลยค่ะนี่เห็นดินเป็นขุยๆอย่างนี้ค่ะดูสิ มดนี่เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ ดูเป็นรังเลยค่ะ ไม่ได้เดินเปล่านะคะเดี๋ยวเขาจะเดินขึ้นต้นไม้ของเราค่ะเพื่อนๆเนี่ยเตรียมเดินขึ้นต้นไม้เลยค่ะดูมะละกอของเรากำลังงามๆค่ะเพื่อนๆดู ไต่ขึ้นไปละ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรและวิธีที่ง่ายที่สุดในการกำจัดมดหนอนแมลงอย่างง่ายๆนะคะแถมยังทำให้ต้นไม้พืชผักของเรานะคะสวยงามยกสวน เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์หลักหัวใจของงานครั้งนี้นะคะเป็นมะนาวนะคะเพื่อนๆค่ะมะนาวหนึ่งลูกนะแม่ก้อยฝานมาเรียบร้อยแล้วเป็นยาพารานะคะเพื่อนๆมียี่ห้อไหนนะคะใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยแม่ก้อยมีเยอะค่ะเพื่อนๆอันดับต่อไปนะคะเป็นผงซักฟอกกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวนะกำจัดมดที่ซุกซ่อนอยู่ในดินเด็ดขาดมากเพลี้ยแป้งค่ะแม่ก้อยขาอยู่ในดินค่ะกำจัดง่ายๆด้วยผงซักฟอกเลยเชื้อราเชื้อแบคทีเรียก็ผงซักฟอกต่อไปนะคะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆคือผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตแล้วก็น้ำสะอาดค่ะเตรียมมาเลยค่ะ 2-3 ลิตรนะคะโอ้มดช่วงนี้เยอะมากๆค่ะแม่ก้อยขาเตรียมมาเลยค่ะมะนาวนะคะ1ลูกนะคะเพื่อนๆค่ะ บีบใส่ลงไปเลยมีกรดซิตริกนะคะมีน้ำมันหอมระเหย นี่ บีบใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ กำจัดจิ้งจกตุ๊กแกนะคะยุงแมลงสาบนะคะได้เช่นกันนะคะสูตรนี้นะคะปลวกค่ะแม่ก้อยขาช่วงนี้ฝนตกเยอะปลวกเยอะมากๆค่ะเกาะอยู่ที่โคนเสาไม้ของหนูค่ะสูตรนี้ก็กำจัดปลวกได้เช่นกันนะคะเป็นผงซักฟอกนะคะ จัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆมดอยู่ในดินมดเป็นรังเลยค่ะแม่ก้อยขาไล่ไปหลายรอบแล้วกลับมาตลอดนี่ต้องเจอผงซักฟอกเลยค่ะสำหรับรังใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆต้อง เบิ้ลหน่อยนะคะก็คือไปลดทุกวันนะคะเพราะว่ารังเขาใหญ่นะ ตักเลยนะคะ2ช้อนนะคะ ลงไปเลยใส่ลงไปเลยค่ะ1 2 พริกกำลังงามๆเลยค่ะแม่ก้อยอู้ที่โคนต้นมดคันไฟหลังเบ้อเร่อเลยต้องสูตรนี้เลยค่ะยาพารานะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่ลงไปนะคะ2 เม็ดเลยนะคะฟื้นฟูต้นที่โทรมๆเหลืองมากๆฝนตกเยอะนะคะใช้สูตรนี้เลยอันดับต่อไปนะคะเร่งดอกเร่งผลเร่งเขียวโตเร็วทันใจผงชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตใส่ลงไปนะคะ1 ช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะผงชูรสค่ะ ระเบิดรากระเบิดดอกตืมติดผลดีมาดูวิธีใช้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะเราใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาด1 ลิตรใส่น้ำไปครึ่งนึงนะคะ เลย อยู่ที่1 แก้วอย่างนี้นะคะตักใส่ลงไปเลยค่ะ กำลังติดดอกดีๆอู้ มดนี่กัดดอกพริกของหนูค่ะแม่ก้อยขาใช้สูตรนี้เลยโอ้มาดูวิธีใช้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่มะกรูดกำลังแตกใบแตกยอดใหม่ค่ะเดี๋ยวเจอหนอนชอนใบค่ะเราก็ฉีดป้องกันไว้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลยพริกมีอาการใบหงิกใบกูดใบงอต้นเล็กแค่แกนนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยโอ้มาถึงจุดเกิดเหตุแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวแม่ก้อยจะไม่ได้กินมะละกอนะคะดู มดเป็นทางเลยค่ะเพื่อนๆแบบว่าไม่ใช่ทาง โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะเพื่อนๆนะโอ้กัดคนก็เจ็บ นี่กัดต้นไม้ต้นไม้ก็ป่วยค่ะ ต้นไม้ก็เหมือนคนค่ะเพื่อนๆขาโดนมดกัดนี่ก็เจ็บเป็นนะคะ ดูสิโอ้ดินขุยนี่เพียบเลยค่ะใช้สูตรนี้เลยค่ะทุกคนนี่ แม่ก้อยขามดเป็นรังเลยค่ะมดอยู่ในดินนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะตักเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้เลย นี่สูตรง่ายๆค่ะแม่ก้อยขามดมีเป็นรังเลยค่ะ ทำไงคะแม่ก้อยขานี่สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆดูโอ้ ดู โอ้โห ดูเลยค่ะเขาเตรียมเดินไปต้นมะละกอของเราด้วยค่ะเพื่อนๆเราก็ราดรดเลยนะคะเพื่อนๆราดเลยง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ง่ายๆอย่างนี้เลย เห็นรังมดอยู่ไหนใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลย โอ้แม่ก้อยขามดค่ะ เพียบเลยค่ะฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย นี่มดดำมดแดงมดคันไฟ ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เห็นไหม ฉีดพ่นเลยค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ สูตรนี้เห็นผลไหมคะแม่ก้อยขาเห็นผลจริงๆค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ไม่เหลือเลยเป็นลังๆค่ะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยเห็นตรงนี้เห็นไหมคะนะ ราดเลยค่ะเพื่อนๆ กำจัดมดง่ายนิดเดียวทำไมเพิ่งรู้เขาทำกันแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ที่โคนต้นมะละกอค่ะกำลังมีมดขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลย ฉีดพ่นเลย นี่กำลังติดดอกดีเลยค่ะเร่งดอกกันอย่างง่ายๆฉีดพ่นเลยค่ะโอ้มดมีเป็นรังเลยค่ะแม่ก้อยขา ขอสูตรง่ายๆจากของในบ้านค่ะแม่ก้อยจัดเลยค่ะเพื่อนๆจากสูตรนี้เลยค่ะ กำจัดมดดำมดแดงอย่างง่ายๆค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ เห็นผลเลยอะ ไม่ต้องรอนานนะคะเพื่อนจ๋าทำเสร็จแล้วก็ใช้เลยอะ โอ้มะละกอกำลังงามๆเลยค่ะเร่งดอกมะละกอเร่งผลอย่างง่ายๆเลยค่ะฉีดพ่นเลยค่ะแก้อาการมะละกอใบเหลืองจุดด่างได้ด้วยจ้าโอ้เพื่อนๆดูได้เลยค่ะผลงานไม่เหลือจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้สูตรนี้เขาดีจริงค่ะเพื่อนๆ โอ้และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะต้องการทำเป็นปุ๋ยค่ะตักสูตรนี้เลยนะคะ ผสมต่อน้ำ2 ลิตร 3 ลิตร 5 ลิตรได้เลยค่ะตัก1แก้วเลยค่ะ ไปราดรดเป็นปุ๋ยเลยค่ะเพื่อนๆมะละกองามติดดอกออกผลดีค่ะ มารดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เร่งดอกสีสวยนะคะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ แก้ใบเหลืองจุดด่างค่ะเพื่อนๆ ใครปลูกพริกไม่งามนะคะไม่ติดดอกออกผลเลยค่ะแม่ก้อยพริกของหนูเหลืองมากสูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นเลยนะคะบนใบใต้ใบนะคะเพื่อนๆค่ะ ฉีดพ่นเลย และสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆค่ะสัดส่วนนี้นะคะเราผสมต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรได้เลยนะ โอ้มะเขือยาวค่ะติดดอกแล้วก็ออกผลแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูโอ้ ใส่แก้วนี้เลยค่ะกำจัดมดหนอนแมลงทางดินเร่งดอกเร่งผลได้ด้วยนะคะ เร่งดอกเร่งผลดีค่ะผลดกๆเต็มกระถางนะคะกระถางแทบแตกเลยค่ะนี่ มารู้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้จากต้นเล็กแค่เกณฑ์นี่ตอนนี้เริ่มโตแล้วค่ะทุกคน โอ้จากเมื่อก่อนนี้ต้นเตี้ยนิดเดียวนะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยเห็นไหมฉีดปุ๊บก็แมงหวี่ขาวยาสูบนี่บินพือกันออกมาเลยค่ะเพื่อนๆแก้อาการใบหงิกใบงอ ใบพืชเป็นรูโอ้โห รูจริงๆเลยค่ะ กำจัดแมลงต่างๆ ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆว้าวถั่วพูค่ะงามมากๆโอ้เพื่อนๆดูดอกก็มีผลก็มีค่ะเพื่อนๆโอ้ใช้สูตรนี้เลยค่ะถั่วพลูหนู มีแต่ต้นไม่มีดอกไม่มีผลเลยค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้เลยค่ะโอ้ดูดูดู ดูกิ่งโอ้ โอ้ดูผลงานเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ดอกเยอะดอกตึมตึมทั้งดอกนะคะตึมทั้งพริกนะคะ ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ใครปลูกบอนสีนะคะ อยากให้บอนสีงามๆสวยๆนะคะ สูตรนี้ใช้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆโอ้ดู งามแท้งามจริง โอ้งามมากโอ้แสงเงินแสงทองสวยๆฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆนี่เฟิร์นต่างๆนะคะ ใช้ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย ใครปลูกมะละกอไม่ดกนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ เร่งการติดดอกออกผลนะคะเพื่อนๆ นี่ทารุเลยค่ะมะละกอนะคะ ชอบชื้นนะคะ แต่ไม่แฉะนะ แฉะมากไปก็เน่านะคะ ทุกคนค่ะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ เห็นมดเห็นหนอนเห็นแมลงเยอะๆมีเป็นลังนะคะ มดอยู่ในดินนะคะ ต้นไม้พืชผักไม่งามทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะ ทุกคนบ๊ายบายไปก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน